ครับผมมิตซูสายลุย by Tack Autogallery นะฮะวันนี้ก็จะมาแชร์รถยนต์นะฮะอีโคคาร์ที่ประหยัดที่สุดในตอนนี้นะครับผมไม่ได้แค่ประหยัดน้ำมันอย่างเดียวนะฮะประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วยนะครับในยุคนี้นะครับผมก็ต้องแนะนำเป็น แอททราจ สเปเชี่ยล อิดิชั่น นะฮะราคาเริ่มต้นที่ 543,000 เท่านั้นนะครับ โปรเนี่ยมีหลายโปรมากๆเลยแต่เราขอแนะนำก่อนว่ารถเราเนี่ยเท่านี้ฮะราคาเท่านี้แต่ออปชั่นนี่จัดเต็มสุดๆนะฮะไม่ว่าจะภายในเนี่ยภายในพวงมาลัยเนี่ยเขามีมัลติฟังก์ชันให้เราด้วยนะว่ารับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะเลื่อนเพลงนะฮะโดยเราสามารถใช้ที่พวงมาลัยได้เลยนะฮะแล้วจอเนี่ย เขาจะเป็นจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่านี่พิเศษสุดๆนะฮะในรถราคาเท่านี้นะฮะและออปชั่นได้เท่านี้นะฮะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto อย่างที่เราบอกไว้นะครับ แต่คันนี้ก็โปรโมชั่นมีให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะดอกเบี้ย 0% นะฮะดาวเริ่มต้น 9,900 ผ่อนไม่เกิน 7,300 หรือ 7,400 ต่องวดนะครับผมก็ถือว่าประหยัดสุดๆครับในตอนนี้ แล้วยิ่งข้าราชการพนักงานบริษัทเนี่ยได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกรับไปเลยนะฮะดอกเบี้ยพิเศษโอ้โห ผมบอกเลยยังไงก็คุ้มนะซื้อคันนี้นะครับผมแล้วนอกจากโปรโมชั่นเนี่ยแล้วของแถมเราแถมให้ลูกค้าเบื้องต้นเนี่ยดาวเท่าไหร่ก็ได้แต่เราแถมให้ลูกค้าหมดนะฮะ ขอโทษทีนะร้อนไปหน่อยที่เราแถมให้ลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนะฮะพรมกระดุมนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยนะฮะ2จุดนะฮะเวลาเราถอยเนี่ยจะเตือนตลอดเลยนะฮะแล้วก็กล้องมองหลังผ่านจอนะฮะเราจะมีเส้นปะให้ด้วยนะครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยเราแถมเป็นกล้อง 70 MAI นะฮะอันนี้รู้อยู่แล้วว่ากล้องตัวนี้คุณภาพสุดๆนะฮะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะฮะกล้องบันทึกหน้าของเรานะฮะ เราก็แถมเป็นเบาะหนังสามารถเลือกสีได้เบาะหนังดำได้แดงเบาะหนังดำได้ดำเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับแต่ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะฮะไม่ว่าจะ Facebook Line YouTube แล้วก็เบอร์โทรนะฮะเราจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันนะฮะว่าในรถเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะฮะผมบอกเลยจัดเต็มสุดๆดาวแค่ 9,900 เนี่ยเราได้ของเยอะแยะมากมายนะฮะเราจะไม่เปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับแต่เราจะบอกว่าออปชั่นของเราเนี่ยจัดเต็มสุดๆครับเราบอกเลยราคาเท่านี้และผ่อนเท่านี้นะฮะประหยัดงบในกระเป๋าแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะประหยัดน้ำมัน 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมก็ฝากแนะนำด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชม ผมมิตซูบิชิสายลุย by Tack Auto นะฮะดูแลทุกขั้นตอนนะฮะบริการด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับผมก็กราบสวัสดีครับ
กะจังว่าเจ้าน่าฮักกว่าไผอีหลี